สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Shock Tonight ค่ำคืนแห่งความหลอน และนี่ก็เป็นหนังสือเสียงทางช่อง Shock Tonight ที่จะเอาเรื่องราวหลอนๆ มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ผ่านรูปแบบตัวหนังสือเสียง และเรื่องราวในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง กฎ ในการซ้อมพิเศษ วิชาดนตรีไทยครับ ความเลวร้ายได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อทั้งสองสาวเริ่มการปีนป่ายรั้วโรงเรียน เพื่อเริ่มปฏิบัติการ ตามกระดาษที่ถูกร่างเอาไว้ ด้วยคำว่ากฎนั่น นัชชาพูด เกือบไปแล้วไหมล่ะ ลุงยามเดินเดินมาตรวจโรงเรียนตอนนี้ มินพูด แก มันน่ากลัวมากเลยอ่ะฉันว่าเรากลับเถอะ นัชชาพูด โถยมิน เราปีนรั้วมาขนาดนี้แล้วนะ ไปต่อได้แล้ว นัชชายังคงยืนกราน จะไปต่อยังห้องซ้อมดนตรีไทย ด้วยความเชื่อแรงกล้าว่านั่นจะช่วยให้เธอเก่งขึ้น ทั้งที่ตอนแรกไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำ เธอจะไปต่อ โดยที่ไม่ทันสังเกตเห็นด้วยซ้ำว่ามิ้น ที่เดินตามหลังมาติดๆมีสีหน้าที่ซีด และดูเป็นกังวลเป็นอย่างมาก ในที่สุด ทั้งคู่ก็เดินมาถึงเป้าหมาย แต่ที่กฎเขียนเอาไว้ ห้องดนตรีไทยห้องใหญ่สุด แต่พอไปถึง ทั้งสองก็ถึงกับยืนนิ่ง และขนลุกอยู่หน้าประตู เมื่อกุญแจมันไม่ได้ล็อกอยู่จริงๆ ทั้งที่ตอนเช้าก็เป็นนัชชาเองที่ล็อกห้อง มิ้นพูด เยนัท ฉันกลัว เราไม่เข้าไปแล้วได้ไหม มิ้นเกาะแขนนัชชาไว้แน่น แต่ทว่าฝั่งนัชชานั้น ก็ยังยืนกรานที่จะเข้าไป จนแล้วจนรอดมิ้นก็ต้องเดินตามเข้าไปด้วย นัชชาพูด มืดจังเลยแก ขอฉันหาปลั๊กไฟแป๊บหนึ่งนะ หลังจากที่เปิดไฟสองดวงหลังห้องได้แล้ว ภาพที่เห็นด้านใน ก็ทำให้ทั้งคู่ถึงกับชะงักอีกรอบ เมื่อตรงหน้ากระดาน มีหุ่นในชุดนางรำยืนอยู่จริงๆนัชชาพูด มันไม่เป็นไรนะแก และเรารีบไปเอาเครื่องดนตรีกันเถอะ นัชชายืนทำใจอยู่สักพัก ก่อนทั้งคู่จะเดินไปเอาเครื่องดนตรีที่ตัวเองจะฝึกอย่างระนาดนำมาวางที่ตรงหน้าหุ่นตามกฎ นัชชาพูด มาเร็วแก จะได้ทำกฎข้อต่อไป ณัชชาหันไปบอกมิ้นที่กำลังยกระนาดของตัวเองมาด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก ดูเหมือนว่าเธอจะกลัวจริงๆแต่ณัชชายังคงทำตามกฎต่อไป หลังจากเตรียมพร้อมเสร็จแล้ว ทั้งคู่ค่อยๆยกมือขึ้นก่อนจะก้มลงกราบไปที่เครื่องดนตรีหนึ่งครั้ง ก่อนจะเริ่มคุยกันเล่นเพลง ณัชชา เพลงไหนดีล่ะแก เราซ้อมได้แค่ไม่กี่เพลงเอง ยังเหลืออีกตั้งหลายเพลงเลย ฉันว่าเลิกเพลง มินพูด ล่องแม่ปิง มินไม่ได้พูดอะไรมาสักพัก จนถึงตอนนี้นะ เธอก็ได้พูดออกมาว่าเกี่ยวกับเพลงแรกที่จะเล่น ณัชชา ทำไมอ่ะ แกเล่นไม่ได้หรอ มินไม่ได้พูดอะไรต่อแต่ได้พยักหน้า ด้านณัชชาก็ไม่ได้ติดขัดอะไร เพราะตนก็ไม่ได้คล่องเพลงนี้เท่าไหร่ ณัชชาลุกขึ้นไปเขียนชื่อเพลงบนกระดาน ก่อนที่ทั้งคู่จะเริ่มจับทิศจับท่า แล้วเริ่มบรรเลงเพลงกันไพเราะเสนาะหู เซา เซาเซาเซา ลาซอล มีซอลลาโด เสียงไม้กระทบกับแผ่นเหล็ก เกิดเป็นเสียงตัวโน้ตอันน่าเสนาะหู ทั้งคู่บรรเลงไปเรื่อยๆ กระทั่งกลางเพลงณัชชาก็เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ณัชชาคิดในใจ หืม เสียงขิมเหรอ ณัชชาขนลุกวูบ เมื่อจู่ๆด้านหลังของเธอ ก็เริ่มมีเสียงขิมดังมาจากด้านหลัง แม้จะไพเราะแต่ก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ตลบอบอวลด้วยความกลัว แต่ณัชชายังคงใจเย็นและมีสติจดจ่ออยู่กับการบรรเลงระนาด เธอได้แต่คิดอยู่ในใจ หวังว่ามิ้นจะไม่เป็นอะไรนะ แต่ไม่ทันไร ความน่ากลัวก็ทวีคูณขึ้น เพราะไม่ใช่แค่ขิมและไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่ตอนนี้ เสียงเครื่องดนตรีไทยหลากหลายชิ้น ทั้งขลุ่ย จะเข้ ตะโพน ฆ้องวง พิณ ฉิ่ง กำลังบรรเลงอยู่ รอบๆตัวสาวน้อยทั้งสองราวกับว่านี่คือวงมโหรีใหญ่ ณัชชาคิดในใจ นี่มันอะไรกัน ณัชชาแกใจเย็นๆนะใจเย็นๆก่อน แม้ตอนนี้ ณัชชาสาวน้อยผู้เข้มแข็ง จะมือสั่นจนแทบจะเล่นให้ดีไม่ได้ แต่ก็ยังไม่เท่ากับมิ้น ที่ตอนนี้ตัวสั่นหนักมาก หน้าซีดปากซีดไปหมด แปลกตรงที่มือยังบรรเลงตีแบบตรงตามจังหวะเป๊ะๆไม่มีพลาดเลย มิ้นค่อยๆเหลือบตามมาหาณัชชาอย่างช้าๆ ปากพูดพึมพำอะไรบางอย่าง จับจังหวะได้ว่า ช่วยด้วย และจู่ๆไฟในห้องก็กระพริบติดๆดับๆอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับเป็นปกติ ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรใช่ไหม แต่ มันไม่ใช่เลย เพียงแค่ไฟกระพริบ ทำเอาณัชชาใจหล่นวูบ แม้จะเห็นไม่ชัดก็ตาม เพราะภาพที่เธอเห็น คือร่างเงาดำๆตะคุ่ม มันโอบกอดอยู่บนหลังของมิ้น มือของมันสองข้าง จับมือของมิ้นไว้แน่น บังคับมิ้นบรรเลงเพลงให้ถูกต้อง ไม่ไหวแล้ว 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 เสียงคร่ำครวญปนน้ำตาของมิ้น สาวน้อยผู้น่าสงสาร ดังปะปนกับเสียงเครื่องดนตรี แม้ณัชชาจะเห็นอย่างนั้นแต่เธอก็ช่วยอะไรไม่ได้ ได้แต่หันไปมอง และให้กำลังใจมิ้นในใจ จนกระทั่งเพลงบรรเลงจบเข้าสู่ช่วงท้าย และจบลงในที่สุด จู่ๆสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมิ้นกรีดเสียงดังลั่นห้อง ก่อนจะลุกขึ้นแล้ววิ่งออกไปจากห้องโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ณัชชา มิ้น เดี๋ยวก่อน แม้จะเรียกยังไง แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว มิ้นนั้นวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตออกไปจากห้อง ณัชชาไม่รู้จะทำยังไง เลยตั้งท่าจะวิ่งตามมิ้นไป แต่ทว่า จู่ๆไฟที่เปิดเอาไว้ก็ดับลงทันใดดังหัวใจสาวน้อยที่ดับสูญ ทั้งความงงและความกลัว ปะปนในหัวณัชชาเต็มไปหมด เธอไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าสิ่งที่มิ้นได้พบเจอ คือภาพของหุ่นไม้หลายสิบ มายืนรอบตัวเธอ แล้วรุมหัวเราะใส่เธอ กลายเป็นเสียงประสานอันน่าสยดสยอง จนต้องวิ่งหนีออกไป ตัดกลับมาที่ณัชชา ตอนนี้ทุกอย่างมืดสนิท เธอนั่งตัวสั่นเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หวนไปคิดถึงกฎนั่นมีอยู่ข้อหนึ่ง ที่พูดถึงไฟดับ และเธอจำมันได้ดี ว่าเมื่อไหร่ที่ไฟดับ ห้ามเล่นผิดเด็ดขาด ก่อนที่จู่ๆจะเริ่มมีแสงไฟเล็กๆปรากฏขึ้นให้พอมองเห็น ภาพรอบด้านที่เห็นมีเครื่องดนตรีอยู่อีกหลายสิบเครื่องอยู่รอบๆเธอ รวมถึงร่างของคนเล่นเครื่องเหล่านั้นที่ปรากฏตัวออกมาในสภาพที่เลือดโชกร่างกาย ใบหน้าบิดงอ กะโหลกยุบ ก่อนที่แสงที่สาดส่องเข้ามาจะเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นสีแดง สภาพจิตใจของณัชชาตอนนี้ไม่บอกก็รู้ว่าจะเป็นยังไง สติของเธอแทบจะถูกแทนที่ด้วยความกลัว มือไม้สั่นไปหมด ไม่ทันได้ตั้งตัว จู่ๆบนกระดานก็เริ่มมีรอยสีแดง ค่อยๆขีดเขียน ลากเป็นเส้นช้าๆกลายเป็นเลข2ณัชชาเห็นก็งงไปสักพัก ก่อนที่คำตอบของเลขจะดังขึ้น เสียงฉิ่งกระทบกันเบาๆเป็นการนับจังหวะขึ้นเพลง เท่ากับว่าต้องเล่นล่องแม่ปิงอีกครั้ง ณัชชารู้ว่าต้องทำอะไร แต่ทว่าตอนนี้มือของเธอสั่นไหวไปหมด ความกลัวเข้ากัดกินไปจนไม่มีสมาธิ แม้แต่จะคิดวิ่งหนีจากตรงนั้น ยังไม่มีเรี่ยวแรงเลย ไม่มีทางเลือกใดๆ ตอนนี้เพลงบรรเลงเริ่มต้นขึ้นแล้ว ณัชชาคิดในใจ ใจเย็นนะณัชชา ทำได้สิ ณัชชาพยายามฝืนตัวเองเพื่อที่จะบรรเลงเพลงจนจบให้ได้ แต่ถ้าง่ายขนาดนั้น เธอคงไม่สั่นไปหมด เมื่อจู่ๆหุ่นนางรำตรงหน้าก็เริ่มขยับ รำออกมาอย่างช้าๆ ทั้งสวยงาม ทั้งน่ากลัวและสยดสยอง มืออันสั่นคลอนของณัชชายังคงบรรเลงระนาดต่อไป สิ่งที่น่าเหลือเชื่อ คือณัชชาเล่นไม่พลาดเลยแม้จะกลัวแค่ไหน เพียงแต่ว่ามีบางอย่างไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็น เมื่อจู่ๆหุ่นนางรำที่กำลังรำโดยหันหลังมาให้เธอนั้น มันยกมือตั้งท่า ก่อนจะค่อยๆหันคอมาอย่างช้าๆ ช้าๆ จนกระทั่งใบหน้าของมันหันมาทางด้านหลัง ที่แปลกกว่านั้น คือตอนนี้ใบหน้าของมันกลายเป็นใบหน้ามนุษย์ ที่มีรอยเลือดเต็มหน้าไปหมด ตาขาวโพลน และแสยะยิ้มมาทางณัชชา มันยังคงตั้งท่ารำไปมา แต่กลับเคลื่อนตัวมาหาณัชชาช้าๆ สาวน้อยเห็นทุกอย่างแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ก้มหน้าเล่นระนาดต่อไป <laughs> อยากเล่นให้เก่งหรอ เสียงหนักแน่น เชื่องช้า เยือกเย็น น่ากลัว น่าขนลุกนี้ จากผีหุ่นนางรำพร้อมค่อยๆใกล้เข้ามา ณัชชา อะไรกัน นี่มันไม่มีในกฎไม่ใช่หรอ สาวน้อยผู้น่าสงสารได้แต่คิดในใจ โดยไม่ทันตั้งตัว จู่ๆมันมายืนรำอยู่ตรงหน้าของเธอ ถึงแม้จะก้มหน้า แต่ก็ยังเห็นเท้าที่เป็นไม้ของมัน เธอได้แต่ภาวนาในใจ ให้มันรีบเดินจากไปเสียที <laughs> ทำไมกันหรอ สิ้นเสียงอันน่าขนลุกของมัน มันก็หายไปจากตรงหน้าของณัชชา ที่คิดอย่างนั้นเพราะเธอไม่เห็นรอยเท้าของมันอีกแล้ว เธอทำใจดีสู้เสือ เงยหน้าขึ้น โดยไม่รู้เลยว่า นั่นคือกลอุบาย เพราะมึง ต้องมาเป็นทาสกู เสียงตะโกนดังลั่นของผีนางรำ พร้อมปรากฏในสภาพที่ห้อยหัวลงมาต่อหน้าต่อตาของณัชชา ก่อนที่มันจะหัวเราะขึ้น พร้อมกับใบหน้าของมันที่เน่าเละ ก่อนจะแปลเปลี่ยนเป็นหุ่นและกลายเป็นหัวกะโหลก เสียงณัชชากรีดร้องดังลั่น พร้อมสติที่แตกกระเจิง ลุกขึ้นวิ่งออกไปอย่างไม่คิดชีวิต ณัชชาวิ่งไปเรื่อยๆโดยไม่สนใจอะไร แต่ทว่าเสียงหัวเราะน่าขนลุกของมัน ยังคงดังก้องไปทั่วอาคาร และเหมือนจะดังมาจากด้านหลังด้วย พอเธอหันไปมองเท่านั้นแหละ ภาพที่เห็นก็ทำเอาเธอน้ำตาไหล ผีนางรำตัวนั้น ลอยตัวไต่ตามเธอมาพร้อมกับเสียงหัวเราะ เธอสปีดวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เป้าหมายคือหนีออกนอกรั้วโรงเรียน แต่สาวน้อยผู้โชคร้าย กลับสะดุดล้มลงไปกองกับพื้น แม้จะยังลุกขึ้นมาทัน แต่ข้อขาเธอก็พลิก วิ่งต่อไปไม่ได้ ทำไงดีล่ะ เสียงหัวเราะนั้นใกล้เข้ามาแล้ว ก่อนที่จะเหลือบไปเห็นมุมหลังถังขยะ เธอไม่รอช้า รีบตะเกียกตะกายไปหลบอยู่ด้านหลังนั่น ปิดปากตัวเองไว้แน่น แทบจะหยุดหายใจเลยก็ว่าได้ เธอสัมผัสได้ว่ามันอยู่ด้านหน้าถังขยะ ณัชชาสวดมนต์ในใจแม้จะไม่เป็นคำ ภาวนาอย่าให้มันมาเจอ เสียงหัวเราะเบาๆของมัน ยังคงเดินวนเวียนไปมาอยู่แถวด้านหน้าของถังขยะ แต่ทว่า เสียงของมันก็ค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ <laughs> เจอแล้ว เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง ภาพที่เห็นคือผีนางรำที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเธอ ณัชชาทำอะไรไม่ถูก เธอรู้แค่ว่าเธอไม่อยากตาย ตอนนี้ณัชชาหลับตาไว้แน่น เพราะคิดว่าจะไม่รอดแล้ว ร้อน ร้อนเหลือเกิน เสียงหัวเราะ กลับกลายเป็นเสียงคร่ำครวญอย่างน่าประหลาดใจ พอณัชชาลืมตาขึ้นมาก็พบว่า ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้น คือร่างกายราวกับถูกเผาไหม้ของนางรำตรงหน้า ตรงหน้าผากมีผ้ายันใบหนึ่งแปะอยู่ ก่อนที่จู่ๆร่างมันจะค่อยๆหายไป ทิ้งไว้เพียงผ้ายันล่วงหล่นลงพื้น ณัชชา แกเป็นอะไรไหม พอเธอหันไปมอง ก็ถึงกับน้ำตาอาบแก้มและพุ่งตัวเข้าไปกอดเจ้าของเสียง ซึ่งเจ้าของเสียงนั่นก็คือมิ้น ที่ณัชชาคิดว่าเธอหนีไปแล้ว ณัชชา ฉันคิดว่าแกหนีไปแล้วซะอีก ขอบใจนะที่กลับมาช่วยฉัน ขอบใจนะ ณัชชาร้องสะอึกสะอื้น กอดมิ้นไว้แน่นเลย มิ้นจึงพยายามปลอบให้ณัชชาสบายใจ มิ้น ไม่เป็นไรนะแก ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วนะ ฉันอยู่นี่แล้ว ณัชชา ว่าแต่แกไปเอาผ้ายันมาจากไหนเหรอ ณัชชาถามมิ้นด้วยความสงสัย มิ้น อย่าไปสนใจเลยแก ไม่มีเวลาละ ต้องรีบไปแล้วนะ ณัชชารีบพยุงมิ้นขึ้นอย่างลุกลี้ลุกลน ณัชชา แก ฉันเห็นรถอยู่หน้าประตูรั้วน่ะ เรารีบไปเคาะ มิ้น ไม่ได้ เราต้องออกประตูหลัง ไม่มีเวลาแล้ว แต่ขณะนั้นไม่ทันไร ก็มีใครบางคนวิ่งมาจากอาคาร พร้อมกับเสียงพูดที่ทั้งคู่คุ้นเคย เด็กๆ ไม่เป็นไรใช่ไหม ณัชชา คุณครูน้ำฟ้า ครูผู้ใจดีและน่ารักของเด็กๆ วิ่งตรงมาที่สองสาว ณัชชาไม่รอช้ารีบเดินกระเพกเข้าไปหาครู เข้าโอบกอดครูที่เปรียบดังมารดาคนที่สอง ครูน้ำฟ้า ไม่เป็นไรใช่ไหมณัชชา ณัชชา ค่ะ หนูไม่เป็นไรค่ะครู ขอบคุณนะคะ ครูน้ำฟ้า มิลดาล่ะ ปลอดภัยใช่ไหมลูก มิ้นไม่ตอบอะไร เธอชักสีหน้านิ่งเงียบ และพยักหน้าเบาๆณัชชา หนูดีใจมากเลยนะคะที่ได้เจอครูอ่ะ ขอบคุณนะคะที่ครูมา ครูน้ำฟ้า ครูก็ดีใจนะ ที่พวกเธอปลอดภัย บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำอะไรแบบนี้ ณัชชา หนูขอโทษค่ะครู คราวหน้าหนูจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว หนูสัญญา หนูจะตั้งใจซ้อมด้วยตัวเอง บรรยากาศเริ่มนิ่งเงียบไปสักพัก ครูน้ำฟ้าก็ไม่พูดอะไร ยังคงโอบกอดณัชชาไว้แน่น ก่อนจะเอามือลูบหัวของเธอเบาๆ แต่แล้วจู่ๆณัชชาก็รู้สึกถึงบางอย่างแหลมๆจิ้มลงไปที่คอของเธอ จนต้องผลักครูผู้ที่เป็นที่รักออกไป ภาพที่เห็น กลับเป็นเข็มที่อยู่ในมือของครูน้ำฟ้า ครูน้ำฟ้า ขอโทษนะณัชพัฒน์ แต่หนูคงไม่มีคราวหน้าอีกต่อไปแล้ว สิ้นเสียงของครูน้ำฟ้า ณัชชาก็ล้มลงไปกองกับพื้นเพราะฤทธิ์ยานอนหลับทันที ณัชชาค่อยๆลืมตาขึ้นมาอย่างสลึมสลือ ก่อนจะพบว่าตอนนี้เธออยู่ในห้องดนตรีไทยห้องเดิม ที่ตัวเองพยายามจะจากมา ในสภาพที่ตัวเองถูกมัดร่างไว้บนเก้าอี้ น้ำตาเธอเริ่มไหลอีกครั้ง แต่ที่ทำให้เสียใจมากไปกว่านั้น คงไม่พ้น ได้เห็นภาพของครู คนที่เธอคิดว่าเป็นดั่งแม่คนที่สองของเธอ นั่งอยู่ตรงหน้าของเธอ ในสภาพที่โอบกอดหุ่นนางรำไว้ในอ้อมแขน ณัชชา ครู ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ ณัชชายิงคำถามด้วยน้ำเสียงสะอื้นไปยังครูที่อยู่ตรงหน้า ครูน้ำฟ้า ครูเสียใจนะณัชชา แต่ลูกของครูต้องการวงมโหรีมาเล่นให้เธอ ครูน้ำฟ้าพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก พร้อมกับใช้มือลูบใบหน้าของหุ่นไม้ ในชุดนางรำนั่น ด้วยสายตาที่หลุดลอยราวกับผู้ป่วยทางจิต ณัชชา หนูไม่เข้าใจเลยอ่ะ ครูจะทำอะไรหนู ครูจะทำอะไรมิ้น และมิ้นอยู่ที่ไหน มิ้นอยู่ไหน ณัชชาตะคอกเสียงดังเพราะต้องการคำตอบ ด้วยความเป็นห่วงว่ามิ้นอยู่ที่ไหน ครูน้ำฟ้าไม่ตอบอะไร ได้แต่หันไปมองขวามือของณัชชา ทำให้เธอค่อยๆหันไปมอง ภาพที่เห็นทำให้ความหวังของเธอถึงกับพังทลาย เพราะว่ามิ้น ยืนนิ่งไม่พูดไม่จา อยู่ไม่ห่างจากเก้าอี้ที่เธอถูกมัดอยู่ ณัชชา มามิ้น อย่าบอกนะว่าแก ครูน้ำฟ้า ใช่แล้วล่ะ มิลดาคือคนที่ครูใช้ให้ไปพาเธอมายังไงล่ะ เมื่อได้ยินดังนั้น ณัชชาถึงกับพูดอะไรไม่ออก เธอได้แต่ก้มหน้าร้องไห้อย่างสะอึกสะอื้น ครูน้ำฟ้า เอาละ ไม่มีเวลาแล้ว มาทำให้มันจบกันไปเลยดีกว่า รอก่อนนะลูกแม่ ครูน้ำฟ้า ลุกขึ้นจากเก้าอี้ก่อนจะวางร่างของหุ่นไม้นางรำ ที่เธออ้างว่าเป็นลูกสาวไว้บนเก้าอี้ เธอเดินไปคว้าเอาไม้ตีระนาด เดินตรงเข้ามาหาณัชชาผู้น่าสงสาร ณัชชา มิ้น ฉันรักแกนะ ประโยคคำพูดสุดท้ายจากณัชชาที่พูดด้วยเสียงสะอื้น ปนความอบอุ่นทำให้รู้สึกว่าณัชชานั้น ไม่ได้โกรธเคืองมิ้นเลยแม้แต่น้อย ทำเอามิ้นที่ได้ยินถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เธอร้องไห้ออกมาพร้อมกับโทษตัวเองในใจว่า นี่เป็นความผิดของเธอ สิ่งที่เกิดขึ้น แม้ว่าตอนนี้เธอจะอยากเข้าไปช่วยณัชชาแค่ไหน แต่มันก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกต่อไป หนึ่งคืนที่แล้ว มิ้นแอบปีนรั้วเข้ามาในโรงเรียนตัวคนเดียว แม้เธอจะกลัวแค่ไหน แต่เธอก็ยังอยากทำสิ่งที่คิดไว้ เธอไปเจอแผ่นกระดาษใบหนึ่งเกี่ยวกับกฎในการรำหน้าหุ่นจึงมาที่นี่ จริงๆแล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่ชัดเจน คือเธออยากเล่นให้เก่ง เพื่อที่จะได้ไปขอกับคุณครู ให้ตัดณัชชาออก และให้เธอขึ้นแข่งคนเดียว เพราะเธอไม่อยากให้ณัชชาทำสิ่งที่ไม่อยากทำ เธอแอบลัดล็อกเข้ามาจนถึงหน้าประตูแล้ว แต่ทว่า ภาพที่เธอได้พบ กลับไม่มีกฎข้อไหนจารึกไว้เลย ภาพของครูน้ำฟ้า ที่เธอคิดว่าเป็นครูที่แสนดีที่สุด กำลังใช้ไม้ตีระนาดทุบลงไปที่หัวคนสองคนซ้ำๆ จนเลือดนองเต็มพื้น เป็นภาพที่น่าสยดสยองมากๆเธอเอามือปิดปากตัวเองไว้แน่น นั่นมัน มือระนาดที่ถูกวางตัวไว้แต่แรกนี่ ใช่แล้ว มือระนาดที่คนคิดว่าหายตัวไปจากบ้านเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน ที่จริงแล้วไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ครูน้ำฟ้าจับขังไว้ เพื่อที่จะรอวันนี้ หลังจากร่างทั้งสองแน่นิ่ง แน่นอนมิ้นไม่รอช้า ค่อยๆเดินถอยหลังทีละนิด ทีละนิด มาเป็นทาสกู เสียงตะคอกจากด้านหลังทำให้มิ้นตกใจจนกรี๊ดลั่นจนครูน้ำฟ้ารู้ตัว ครูน้ำฟ้า มิลดา เสียงเยือกเย็นดูโรคจิต ราวกับเป็นคนละคนกับครูที่แสนดีที่เธอเคยรู้จัก มิ้นคิดว่าตัวเองจะไม่รอดซะแล้ว แต่ทว่าครูน้ำฟ้ากลับไม่ฆ่าเธอ แต่กลับยื่นข้อเสนอให้เธอ ไปนำตัวคนคนหนึ่งมาให้ นั่นก็คือณัชชา ครูน้ำฟ้า พอดีว่าลูกสาวครูน่ะ เธอถูกใจตัวณัชชาพัฒน์ เลยอยากได้นางมาร่วมวงน่ะ มิ้นไม่มีทางเลือก แม้ว่าจะไม่อยากทำ แต่คำขู่ที่ว่าหากเธอไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเธอ ก็ทำให้เธอจำต้องยอม แม้จะไม่อยากทำก็ตาม ก่อนที่ครูน้ำฟ้าจะยื่นกระดาษกฎที่เขียนเองให้เธอ รวมถึงผ้ายันใบหนึ่ง เป็นสิ่งที่การันตีว่าเธอจะปลอดภัย ครูน้ำฟ้า อย่าลืมล่ะมิลดา เพลงแรกที่ต้องเล่น ควรเป็นเพลงล่องแม่ปิงเท่านั้นนะจ๊ะ ณ ปัจจุบัน ครูน้ำฟ้า ขอบคุณนะมิลดา ที่ทำให้ความฝันของลูกสาวครูเสร็จสิ้นทันที มิ้นเงียบนิ่งยืนเช็ดน้ำตาสักพัก ก่อนจะยิงคำถามกลับไป มิ้น ปล่อยหนูไปได้ยัง ครูน้ำฟ้าก็เงียบกลับเช่นกัน ก่อนที่จู่ๆเธอจะหัวเราะในลำคอเบาๆ ทิ้งความสงสัยให้แก่มิ้น เธอแอบชอบณัชชาพัฒน์ไม่ใช่หรอจ๊ะ คำพูดของครูน้ำฟ้า ทำให้มิ้นถึงกับขนลุก และมึนงงว่ามันเกี่ยวอะไรกับการปลดปล่อยเธอไป แถมณัชชาพัฒน์ยังบอกรักเธอกลับแล้วด้วย พอดีว่า ลูกสาวครูน่ะ อยากได้เธอมาร่วมวงด้วยพอดีเลย ดังนั้น ครูจะช่วยให้เธอ ได้อยู่เล่นระนาดคู่กับณัชชาพัฒน์ และของรักกันแบบนั้น ไปตลอดกาล ข่าวการหายตัวไปของสองสาวมือระนาดอย่างมิลดาและนิชาพัฒน์ เล่าลือกันไปทั่วโรงเรียน แต่ที่ดังไม่แพ้กันก็คือมีคนบอกว่าพบเจอหุ่นไม้ที่ห้องเก็บหุ่น ในห้องดนตรีไทยใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีก4ตัว แต่มีหุ่น2ตัวที่ไม่มีใครสามารถนำทั้งสองแยกออกจากกันได้ ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม แต่ยังไม่พอนะ มีอีกหนึ่งตำนานห้องดนตรีไทย ที่ว่ากันว่าหากใครเข้าไปในห้องดนตรีไทยห้องใหญ่ตอนดึก จะพบกับหุ่นไม้หลายสิบตัว นั่งเป็นวงมโหรี รวมถึงมีเสียงเพลงไทยเดิมที่ไพล้อดังออกมาจากห้อง ที่น่ากลัวที่สุด คือหุ่นนางรำเก่าแก่ ของห้องดนตรีไทยใหญ่นั่นแหละ มันจะออกมาไร่รำอย่างน่าสยดสยอง แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครเคยเห็น คือครูน้ำฟ้าที่อยู่ในโชว์มโหรีนั่นทุกครั้ง กับคำพูดราวกับโรคจิต เป็นไงมั่งลูก แม่ทำสิ่งที่หนูต้องการให้แล้วนะ หากหนูต้องการสมาชิกเพิ่ม ก็บอกแม่ได้เลย ไม่ว่ามันจะเป็นใคร แม่จะฆ่ามัน และนำมันมาเป็น ทาสของลูกให้เอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด ของกฎ ในการซ้อมพิเศษ วิชาดนตรีไทยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับโอ้โห เรื่องนี้ได้จุดใต้ตำตอมากๆเลยนะฮะจริงๆแล้วมือระนาดที่หายตัวไปเนี่ยก็ ถูกครูน้ำฟ้าเนี่ยจัดการซะแล้วและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ชอบหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับและเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางเพจ Facebook The Dark Light ด้วยนะครับที่เอาเรื่องราวแบบนี้มาให้ผมได้อ่านให้กับเพื่อนๆฟังถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปกดติดตามให้กับนักเขียนด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับผมและก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับและเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร คอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ